เฮ้ย Jujomมาแล้วครับโอ้ยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ Jujom นะครับ มาที่ไหนนะลูก โอ้ตรงนี้เราจะเป็นเหมือนทะเลใช่ไหมครับเป็นหาดสำราญนะครับ โอ้โห ตรงนี้ Jujom มันจะเป็นคาเฟ่ครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูไหมนู่นไปเลยลูกไป ไปแล้วไปแล้ววิ่งเร็วจังเลยครับ Jujom มาทางนี้สิ นี่ไปทางนี้ก่อนครับนี่ทางนี้ครับ โอ้นี่ไง Jujom พามาดูครับ นี่เดอะยาร์ดเหรอ สุขสำราญคาเฟ่นะครับ โอ้เป็นบ้านไม้ครับข้างล่างก็เป็นปูน นะลูก โอ้ Jujom พาไปทางไหนดีครับ ทางนี้ไหม เอ้ย อ๋อตรงนี้ก็จะเป็น นี่ครับ เป็นลานระเบียงออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ทางเข้าเหรอ Jujom นี้เป็นทางเข้าใช่ไหมลูก อ๋อนี่ครับเปิด8 โมงถึง6 โมงเย็น อุ้ยสูงนะลูก โอ้ย โอ้ สุขสำราญคอฟฟี่เฮาส์ เฮ้ย Jujom อะไรเนี่ย อ๋อตุ๊กตา อ๋อมันมีตัวอะไรบ้าง โหเยอะเลยครับ อ่ะจงไปดูข้างนอกกัน เปิดได้ไหม เฮ้ยน้ำอย่าเล่นนะลูก ไปลงไปเลย โอ้อันนี้ก็จะมีที่นั่งเหรอเหมือนชายหาดเลยนะเนี่ย Jujom เป็นสนามหญ้าพี่เขาเดินเล่นเหรอครับ มันเป็นน้ำอ่ะ มีแพแล้วเหรอเนี่ย โอ้เป็นลานกว้างเลยลูก เฮ้ย Jujom วิ่งไปตรงไหนเนี่ย อ๋อตรงนี้เป็นห้องน้ำเหรอของห้องพัก อุ้ยรู้อะไร เฮ้ยมดว้ายมด Jujom อย่าเหยียบ ไหนกัดขาหรือเปล่า ไม่มีนะไป Jujom อย่าเหยียบมดนะ อ๋อนี่เป็นทางเดินไปเนี่ย ถ่ายรูป อ๋อ Jujom จะวิ่งไป ดูน้ำนะครับ โอ้ อันนี้เป็นทางเดินไปถ่ายรูปหรือเปล่าครับเนี่ย เป็นสะพานสูงเลยนะครับ เดี๋ยวจมระวังนะ เดินเบาๆนะระวังตกแต่พ่อจับด้วย จับมือด้วยปุ๊บ นี่ โอ้
โอจุ๋ม
โอ้สูงเลยครับ
น้ำมีน้ำ
มีน้ำด้วยสูงมากครับ อันนี้เราอย่าตกเลยนะลูกนะ
เล
โอ้ยมีเรือด้วยเหรอครับ เขาเรียกเรืออะไรลูกเนี่ย
นะ
เรืออะไรนะ โอ้ยมีน้ำแล้วจะว่าในน้ำจะมีปลาไหมครับ
อี
มีนะ มีจระเข้ไหม
มีเด้
มีเข้ด้วยเหรอ โอ้ยงั้นเราไปจากตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวจะเข้ขึ้นมาหรือเปล่าครับ
มาล่ะ
มาไหม โอ้เดี๋ยวเรากลับไปตรงนู้นกันดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวจมเดินเบาๆนะครับ ไปเลยครับ เป็นมดลูกอย่าไปเหยียบนะครับ ขึ้นได้นะครับระวังตกนะครับ โอ้เห็นน้องเขาด้วยครับ จะจม ขึ้นไปลูก อาจจะจมเดินไปครับ นี่เดินไปตรงถนนนี้ลูก